เท่าไหร่
อายุ20ครับ
พี่อายุ20แล้ว แม่ให้มีแฟนแล้วยัง
หายแล้วครับแต่ไม่มีครับ
เหี้ยโคตรไม่เตรียมเลยเหี้ย สภาพ
อ๋อพี่อายุ20ครับน้อง นี่มึงพิมพ์หรือว่ามึงสะกดคำเนี่ยพี่ เฮ้ย มันยาวมันนานจังวะไอ้สัส นี่ ยังกู อ๋อให้มีแล้วครับแต่พี่ยังไม่มีเอง อะไรของพี่อะไรของมึงนี่ที่มึงพิมพ์หรือว่ามึงสะกดคำแต่ละคำพิมพ์กู ไม่เข้าใจว่ะ
อะไรมึงเข้าใจไหมพี่
เออ
มึงเป็นเหี้ยอะไร
เออไม่ผมว่าพี่อะพูดดีกว่าถ้ามันพูดขึ้นมันจะ perfect กว่านี้เว้ย
ได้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 เอาใหม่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 
ตัดคัดคัด
ไอ้เหี้ยโคตรไม่เตรียมอะไรกันเลย
มึงไม่มาช่วยกันไอ้ดิน
เนี่ยเอาดิแบบนี้เลย
ยืมเป็นตัวประกอบ
เนี่ยเอาเนี่ย
พี่อายุเท่าไหร่
พี่อายุ20ครับ
อายุ 20แล้วแม่ไม่มีแฟนหรือยัง
ยัง มีให้มีแล้วครับแต่พี่ยังไม่มี
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂のDreaming
เรื่องของมึงครับ
忘れないで。
โอ้ยแต่พี่เก๋ไม่โคตรได้เลยจ้ะเนี่ย
でも気持ちは伝えてしまえ。
กูปวดตับ